คลิปพากย์ไทยให้เสียงภาษาไทยโดยผมเอง
ยิงมันสามลงไป ไป
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เย้
ยิงมันยิงมัน
สกิดไม่ได้หรอก กระจอกนะ แย่ แล้วไปกิน ไอ้ นี่ แก บังอาจทำหน้าจอทีวีที่แตกไปข้างนึงนะ แกไม่สามารถรอดจากฉันไปได้ นี่ โกรธน้ำไฟ
เฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยเจ๊พาไปฉันเอาผมใจพี่รับคาเมล่าตามไปเหรอผมตามไป
ไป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 
วันนี้เราจะคิดว่าตามเราดีกว่านะ
นี่เอาดิเอาไปกินเลย
เออ
เออเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เยี่ยมมาก เจ้า
เจ้า
ตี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 
เอามีไปกินไม่ใช่มีร้อยมันคือคาตานะอ้าวพูดผิด
โอ้ยทำไมไอ้มีแค่ดาบได้กันเลย
เอ้ยอย่าก็มาอย่าก็เอ้ยอย่าก็มาอย่าก็มา
ต่อยทำไม
จิ้มหน้า
เท่ๆจวบจวบจวบ
เอ๊ะเอ๊ะ
จึ๊บอัพ
วีวินเลนะ
The T V Titan is approaching fast. Yes, prepare G Toilet for battle. This time, nothing will get in his way.